ฮัลโหลสวัสดีคนเรานำมาเองวันนี้เราอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงอบิเทพซ่าซึ่งวันนี้ก็กลับมากับชั้นเดิมที่ชั้น 102 อีกแล้วเพราะว่าชั้นนี้เป็นชั้นที่มีปัญหากันทุกคนเลยแล้วก็เราจะมากลับมากับทีมใหม่ล่าสุดที่เป็นทีมค่อนข้างจะเป็นสายประหยัดสายฟรีแล้วก็เดี๋ยวจะหามาบอกว่าทีหลังว่าตัวละครไหนแทนได้บ้างก็คือเป็นทีมที่แบบว่าตอนนี้ 3 ดาวทั้งตี้เลยดีมากๆนะแล้วอันดับแรกเลยคือก่อนจะไปเริ่มเราทำไปดูกันก่อนว่าทำไมเราถึงมาทำไกด์อีกรอบ ก็คือนี่คือตัวละครที่เป็นไฮไลท์งานของงานนี้ก็คือจะมีเป็นลอริน่าเมื่อก่อนจะมีเป็นเซอร์เมียแล้วก็มีเป็นฟานไฟเมนฟรีเลนพวกนั้นโอ้เราว่าพวกนั้นมันรูหรามาเฮากันไปเนี่ยตัวเนี้ยสายฟรีดีที่สุดแล้วเพราะตัวละครเนี้ยมันเพิ่ง buff มาให้แบบว่า มีความตึงเครียดกว่าเยอะเพราะว่าเนี่ยมี resist เกิน 200 ไม่ตายตายยากมากบอสตีไม่เข้าแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของจอเกาะให้ฟรีด้วยถ้าเกิดว่า resist เกิน 200 แล้วก็เป็นตัวละครที่ทำให้มันตีบอสเซรีนไม้ได้เก่งมากขึ้นเราเลยคิดว่าเดี๋ยวเรามาทำคลิปอีกรอบพูดเรื่องใหม่จะมีเป็นแนวทางมากขึ้นนะตอนนี้เราอยู่กับดีหลักเราแหละแต่ว่าของก็คือพยายามยัดให้มันห่วยที่สุดให้ห่วยได้ละก็กด auto มันก็ได้มันก็เอาตามนั้นนะก็น่าจะคิดว่าผู้คนน่าจะพอทำตามได้แต่ว่าจริงๆก็ดูเอาแค่ concept ก็พอละนะแล้วก็จะมีเป็นอะไรบ้างหลักๆเลยเราคิดว่าตัวไฮไลท์ของทีมจะมีเป็นลอริน่ากับคิสตี้2ตัวนี้ต้องปั้นอีก2ตัวนี้เราว่าอะไรก็ได้แต่เราว่าร้านเนี่ยควรจะมีกันทุกคนเพราะว่าร้านเป็นตัวละครที่เดี๋ยวช่วงหลังอบิน110ไปอ่ะปั้นไปก็คุ้มได้ใช้ late game ก็ได้ใช้ยาวๆใช้ลงบอสป้ายได้นะก็บอสคณะเดินทางสามารถใช้ได้ก็แนะนำให้ปั้นร้านไปด้วยร้านที่ปั้นยังไงบ้างก็หลักๆพยายามทำให้มันเป็นประสิทธิผลอยู่ที่60นะแล้วก็ที่เหลือก็พยายามเน้นถึกเน้น speed เน้น2อย่างต้านทานไม่ต้องมีก็ได้แต่เน้นถึกๆแล้วก็เอาให้เร็วหน่อยเอาเท่าที่ไหวก็ได้ถ้าเกิดใครไม่มีของก็ใส่เซตเลือดฟรีทั้งหมดเลยก็ได้แล้วก็รองเท้าเลือดที่เป็น speed ก็ถือว่าใช้ได้ละ artifact ใช้เป็นออเรียสถ้าไม่มีใช้อะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะแล้วก็เรื่องของการปลูกพลังเราแนะนำให้ปลูกที่เป็นไฮไลท์2อันก็คือจะมีเป็นอันที่เป็นก่อแตกกับ immune อันนี้คือ immune นะนี่คือก่อแตกมันต้องบวกให้ได้บวก12ด้วยถึงจะบวกลงช่องสุดท้ายก็แนะนำว่าให้บวกก็บวกเป็นเลือดเนี่ยบวกเป็นอันนี้ไม่เอาบวกนะอันนี้บวกแค่1พอแล้วก็อันนี้ก็บวก speed เอาอันนี้ก็เอาอันนี้เอาอันนี้เอาเพราะว่ามันดัน turn เพิ่มให้อันนี้ก็จะมีเป็นดัน turn เพิ่มก็เอาอันนี้ก็เอาสรุปก็คือเอาหมดเลยนะแต่จริงๆก็พยายามให้เน้นแค่2อันนี้เพราะว่าเกิดใครมีเป็นแร่รูน้อยนะโอเคแล้วก็จะมีเป็นเรื่องการอัพ skill เราคิดว่าร้านเนี่ย skill ไม่ต้องอัพก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากอัพนะอัพ skill 3เพราะ skill 3มันดูดเลือดถ้า skill 3แรงก็จะดูดเลือดได้มากขึ้น skill ที่ใช้บ่อยคือ skill 2ก็อัพ2ด้วยก็ได้แต่จริงๆเราคิดว่าไม่ต้องอัพเลยก็ได้ไม่มีปัญหาเกิดใครไม่มีสารเร่งนะ ตัวข้อต่อมาก็คือจะมีเป็นคริสตี้คริสตี้เนี่ยเอาจริงๆเราคือจะมีเป็นตัวนี้นะคริสตี้คือเป็นคนเปลี่ยนคลาสสามารถเปลี่ยนคลาสได้แต่ตัวนี้มันเป็นตัวอานีน่าเราไม่อยากเปลี่ยนมันเราก็เลยเอาเป็นตัวที่2มาเลยก็คือเนี่ยถ้าเกิดเอามานะเปลี่ยนคลาสกับไม่เปลี่ยนคลาสต่างกันยังไงบ้างก็คือมีแค่ buff ประสิทธิผลเพิ่มมาแค่นั้นไม่มีอะไรต่างกันมากแล้วก็รู้สึกจะมีดัน turn เพิ่มด้วยแล้วก็มีเป็นออเรียสกับมีเป็น buff defense แต่เราคิดว่าไม่ต้องทำได้ไหมไม่ต้องทำก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาคริสตี้ตัวที่2มาใช้เลยนี่ก็คือเราเป็นตัวคริสตี้ที่แบบว่าตัวนี้เป็นตัวสำรองใน guild war เราก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรเลยก็เนี่ยให้ดูก่อนว่าโล่งๆเลยไม่ทำอะไรเดี๋ยวเราว่าบวก skill 3เลยดีกว่ามันจะได้ดูแบบสบายใจ skill 2ต้องบวกป่ะอ่ะเราบวก2กับ3เหมือนกันเราจะดูสบายใจนิดนึงนะโอเคแล้วก็บวกไป skill ไปหน่อยหนึ่งละเราเอา skill 1ด้วยเพราะว่ามันไม่มี มัน stigma เยอะแต่มันไม่ใช่สารเร่งเราคิดว่าบวกไปก็ไม่เป็นไรละแต่ก็สิ่งที่สำคัญมีอะไรบ้าง เราคิดว่า skill ของคริสตี้เนี่ยไม่บวกเลยก็ได้ สามารถใช้ได้ทั้งก้อนเลยแต่เราบวกไว้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวหน้าแตกมาจะเขินเอาก็เลยเอาให้แบบให้มันดีที่สุดเลยดีกว่านะเพราะคริสตี้เป็นตัวละครที่ใช้ได้ late game ยาวๆเหมือนกับไอ้ลาร์เลย แต่ตัวนี้จะเป็นออกแนวตัว Guild Wars กับตัว arena มากกว่านะแล้วก็ตัวละครนี้เอามาทำไม ตัวละครนี้จุดประสงค์เอามาแค่ให้แชร์ resist ให้คนหลังสุดเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอาลอริน่าให้มัน resist ถึง200 แต่คือเอาแค่ 150 ก็พอ patch ใหม่มาเนี่ยคริสตี้ buff มาก็คือการแชร์ resist เป็น100%แล้วทำให้เราแบบถ้าเกิดเรา resist อยู่ที่ 150 คนหลังสุดก็ได้ 150 เต็มๆเลยบิวยังไงบ้างทำไงก็ได้ให้ resist 150 แล้วก็เน้นถึกๆเน้นเร็วๆ อันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบเลย แต่นี่คือเราใส่ของมั่วๆไปเลยเพราะว่าเราไม่แคร์ถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่พยายามใส่ให้เป็นเซตนี้ เซตนี้มันคือจะเป็นเซตที่จะเพิ่มต้านทานให้จะทำง่ายขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆก็ใส่อะไรก็ได้ที่มันมีค่ารองเป็น resist เยอะๆ มันจะได้ให้ครบ 150 ในแค่ 150 ก็พอนะ ใครมีแผนตัวเองก็ช่วยช่วยอยู่เหมือนกันนะทำไมถึงต้องเอาแค่ 150 เพราะว่าเราจะมีตัวละครที่ชื่อว่าลอรีน่าลอรีน่าเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมี resist 200 มันก็จะได้ความสามารถเพิ่มใช่ปะซึ่งไอ้ลอรีน่าเนี่ยถ้าเกิดใครอัพปลูกพลังค่อนข้างแน่นแนะนำว่าต้องบวกเต็มนะ ถ้าเกิดบวกไม่เต็มมันอาจจะอึกอักนิดหน่อย แต่ก็ยังไงก็ต้องเต็มอะถ้าไม่เต็มเราก็ไปทำให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเตือนอีกหนึ่งอย่างถ้าเกิดว่าใครที่ใช้เป็นระบบพรแห่งการเติบโตมันจะช่วยเพิ่มเวลกับเพิ่ม skill ให้เพิ่มปลูกพลังให้ แต่มันไม่ได้เพิ่มการเปลี่ยนคลาสนะอย่างไอ้นี่ก็ต้องไปทำแยกอยู่ดีนะโอเค ส่วนเรื่องการ build ก็ build อะไรก็ได้เลย เราคิดว่าเป็น damage เลย ถ้าเกิดว่าเอาให้ดีที่สุดนะ มันก็คือเป็น crit damage เจาะเกราะหรือว่าเป็นเซตเดือดดานเจาะเกราะและกีมันจะแรงกว่าเยอะเลยแต่เราไม่ใช้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแรงเกินเราก็เลยเอาแบบของเหลือมาใส่ๆให้มันแบบเสร็จไปก็สิ่งที่สำคัญมีอะไรบ้างก็เราคิดว่าควรจะมี crit rate 100แล้วก็จะมีเป็นต้านทานเนี่ยไม่ต้องทำเพราะว่าต้านทานเนี่ยมันให้ฟรีมา 50 นะ อยู่ในตรงไหนของ skill เนี่ยแหละน่าจะ passive อะ passive อยู่ที่ 50 ก็คือตอนเนี้ยมันมี resist ให้ 50 แล้วรวมกับคริสตี้อีก 150 ก็รวมกันเป็น 200 ละแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเวอร์ขนาดนั้น แล้วก็ที่เหลือก็พยายามเน้นโจมตีเน้น crit rate crit damage เอาให้เต็มนะให้เยอะที่สุดให้เยอะได้แนะนำถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เพิ่งหัดเล่นก็สร้อยคอพยายามเน้นเป็น crit damage นะแล้วก็แหวนเป็นโจมตีรองเท้าเป็นโจมตี speed ก็ได้ ถ้าเอา speed มันก็จะเบาลงนิดนึงแต่ว่าได้ความเร็วมาเพิ่มก็จะวน turn บ่อยกว่า แต่นี้เราแต่ชอบยังไงแต่เราเอาลาดึงตีบ่อยๆอยู่แล้วในโจมตีจะดีกว่านะส่วน artifact ใส่เป็นเพิ่ม damage ใครที่เล่นฮันอีเวนต์สตาร์ก็เอา artifact สตาร์มาก็ได้ ใครไม่มีใช้อะไรก็ได้เลยที่บอกว่าเพิ่ม damage เนี่ยอันนี้บอกว่าเพิ่ม damage ก็ใช้ได้ อันที่บอกว่านี่อันนี้เพิ่มโจมตีเดี่ยวทำ damage เพิ่มขึ้นนี่ก็ใช้ได้ คือมันใช้อะไรก็ได้ที่บอกว่าเพิ่ม damage แต่จะมีเตือนหนึ่งอย่างก็คือคำว่า Daydream Joker ใช้ไม่ได้นะ มันเป็น artifact ที่จะตีแรงตามเลือดสูงสุดซึ่งเป็น artifact ที่ตีแรงมากๆสำหรับการไปลงดันทั่วๆไป แต่ว่าที่เป็น Abyss ตั้งแต่ประมาณชั้น101ขึ้นเนี่ยใบนี้จะใช้ไม่ได้เพราะว่ามันโกงเกินเกมมันเลยแบบดักทางไว้เรียบร้อยแล้วดังนั้นก็ใบนี้ใช้ไม่ได้นะ อย่าใช้ใบนี้แล้วก็ตัวสุดท้ายของเราก็คือจะใช้เป็นไอนอตตัวนี้เอาจริงๆเราว่ามันเป็นตัวคนที่น่าจะแทนได้เยอะที่สุดแล้วก็คือเนี่ยนี่คือไอนอตที่เราใช้ก็เป็นไอนอตก็คือเป็น healer เปลี่ยนคลาสได้ไหมเปลี่ยนคลาสได้ดีไม่เปลี่ยนก็ได้นะเราก็เอาใช้ได้เหมือนกันจุดประสงค์หลักๆก็คือต้องการอะไรก็ได้มาช่วย heal แล้วก็ โดยที่ไม่ใช่ skill ไม่โจมตีถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ที่เป็น heal ทั่วไปแบบฮามารินเนี้ยบอสซัดหน้าเราหน้าหงายได้แล้วก็เอาตัวละครที่แบบว่าเป็น skill ไม่โจมตีมาแต่เราแนะนำว่าใครจะใช้ไอนอตอะอย่างแรกเลยคือควรจะมีใบนี้เซเลตินถ้าใบนี้ไม่มีเราจะแนะนำเป็นตัวละครอื่นที่แบบว่า heal skill หนึ่งเรา heal ได้ดีกว่าเช่นแบบใครมีเป็นชูริไฟนี่เก่งมากตัวละครนี้เก่งมากแล้วก็ใช้เป็น item Bloodstone ถ้าไม่มี Bloodstone ตัดทิ้งไปเลยนะไม่ต้องใช้นี่ก็คือเป็น Bloodstone คือใบนี้หินศิลาเลือดแต่เราแนะนำให้ผู้เล่นใหม่ถ้าใครดูตามไกด์เราก็น่าจะเลือกมาหมดแล้วแหละถ้าไม่เลือกก็ต้องไปดูลุ้นกาชาจากที่อื่นนะว่ามันสุ่มออกไหมถ้าเกิดมีไหมนะสามารถใช้ชูริไฟแทนได้ไม่ต่างกันเลยดีกว่าด้วยซ้ำแต่เราใช้ไอนอตเพราะว่ามันก็คือต้องเลือกหาว่าจะเอาใบไหนแหละเซตินแล้วว่าน่าจะต้องดูว่าเป็นดวงกดกาชาแต่คนเป็นไงถ้าเกิดแบบมีเซตินก็ไปไอนอตดีกว่าถ้ามีเป็นแบบ หินเซราเลือดก็ไปใช้ชูริไฟก็จะดีกว่าถ้าเกิดยังไม่มีอีกทำยังไงอีกเราคิดว่าทางเลือกสุดท้ายแล้วก็มีเป็น2ทางดีกว่าทางเลือกแรกก็คือเราเห็นเขาใช้เป็นคาเมล่า คาเมล่าเนี่ยก็สามารถลงจบได้แต่เราคิดว่าไอ้วิธีลงแบบเนี้ยมันต้องแบบบิวให้ถึกอ่ะมันต้องแบบตีไม่แตกมันถ้าเกิดมัน RNG ไปตีตัวอื่นแบบว่าตีคาเมล่าเยอะเกินไปเงี้ยมันก็จะยืนไม่ไหวเราคิดว่าจะแย่เอาได้มันอาจจะแบบตีบึ้มได้แต่เราคิดว่าปัจจัยที่เสี่ยงน้อยที่สุดควรจะใช้เป็นตัวละครที่ตีแล้วดูดเลือดหรือว่าแบ่งเลือดให้เพื่อนอะไรเงี้ยแบบถ้าเกิดว่ามีจริงๆอาจจะใช้ทามารินก็ได้ทามารินนี่ก็อาจจะอันตรายนิดนึงก็คือ skill หนึ่งเป็น heal ได้แต่ว่ามัน heal ไม่ค่อยแรงนะดังนั้นวิธีการแก้ก็คือต้องกะจังหวะแปลงร่างให้ดีแบบว่าถ้าเกิดบอสอยู่เลข3เนี่ยก็แปลงร่างได้หรือถ้าบอสอยู่เลข1ก็แปลงร่างได้อะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีเป็นแบบอะไรอย่างนั้นนะเราสามารถใช้เป็นไม้เท้ามารูลิสเพื่อช่วย heal เพิ่มได้นะก็เป็นไม่ว่า artifact DNA ก็ได้นะ DNA ก็ได้หรือจะเป็นถ้าเกิดใครไม่เซตินใช้ DNA ก็ไหวละแล้วก็จะมีเป็นเซตินก็ใช้ได้เหมือนกันใช้เป็นเนี่ยไม้เท้ามารูลิสก็ได้เหมือนกันนะโอเคประมาณนี้ ตัวละครที่แทนก็ถ้าเกิดนอกจากไอ้นอตที่บอกไปแล้ว3ตัวก็คิดว่า คิสตี้กับลอริน่าเนี่ยถ้าเกิดไม่จะไม่เล่น2ตัวนี้นะเราคิดว่ามันคือเปลี่ยน combo เลยมันก็คือต้องไปดูไกด์เก่าๆเราสามารถไปดูไกด์เก่าเราได้ใครที่มีเป็นเฮลิเบียไฟมีริก้าไฟมีอาราเมตาไฟ3ตัวนั้นคือตัวละครที่ยังไม่ง่ายแต่ว่า3ตัวนั้นอ่ะมันเป็นตัวละครที่ขี้โกงจนแบบว่าไม่อยู่ในกาชาเนื้อเรื่องมันจะหาไม่ได้โดยเว้นดวงดีดังนั้น3ตัวนั้นไปดูไกด์เก่าได้นะแต่ถ้าเกิดว่าไปเอาปัจจุบันก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ลาสเราคิดว่าถ้าจะเอาแทนมีใครบ้างเราคิดว่ามันก็ไม่มีใครแทนนะเพราะว่ามันเป็นแทงที่ดึงตีแล้วมันสนุกที่สุดละเราคิดว่ามันเก่งที่สุดในไลโลนี้แล้วหาง่ายเพราะตัวฟรีด้วยก็ไปเปลี่ยนคาร์แล้วก็ไปทำอะไรที่ตามที่บอกมาก็ว่าไปนะอันดับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Guardian ใช้อะไรก็ได้ไม่ใช้นะไม่กดเราจะกดทีมนี้ไม่ใช่ auto นะทีมกดมือเพราะว่ามันชั้นนี้ความตึงถ้าเกิดกด auto มันมีทีมผ่านแหละแต่จะใช้พวก3หน่อที่บอกโกงไปก็ต้องใช้เป็นอาราเมตาไฟใช้อะไรพวกนั้น นะโอเคเรากด3ก่อนเลยเริ่มมา
What should I do next? How would you feel?
อันดับแรกเราจะฆ่าหุ่นกระป๋องก่อนเลยมันจะได้ตัดปัญหาไปนะ
I'll protect you.
โซเบอร์ได้เลย
I hope you're ready.
นี่ถ้าเกิดว่าก่อนไม่แตกรีเลยออกได้เลยนะตอนนี้คือเราต้องการจะ one shot ไอ้เจ้าตัว ข้างหลังถ้าเกิดก่อแตกได้มันจะฆ่าได้ไวมากแต่นั้นเราจะเน้นก่อแตกมันให้ได้ก่อนเดี๋ยวเรารีหาก่อแตกก่อนนะแต่ก็คือเล่นแบบเดิมไปซ้ำไปเรื่อยๆแหละ
Fight together!
โอเคเราได้ก่อแตกแล้วเดี๋ยวเรา
The spirit of a commander.
skill 3ยัดเจ้าหุ่นกระป๋องเลย
All enemies will fall to my spear!
มาเคาน์เตอร์นิดหน่อยจะไม่เป็นไรลอรีน่ามันไม่ตายอยู่ละ ตี2รอบเลยโคตรเจ๋ง
Are you ignoring my warning?
กด3ไป
They're nothing.
เดี๋ยวพอห้องกระป๋องตายเราจะไม่กดโซลาแล้วนะเราจะเก็บ skill 2ลาแล้วก็กดประหยัดโซ ละ
What's the play here?
เราตีนี่ไปก่อน ตอนนี้ไอ้นี่มันตายละ
If I must fight.
เอารอโรลีน่ามาปิด
The Order of the Shield does not back down.
Need help?
ตายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ง่ายๆแล้วตอนนี้เราสามารถเลือกเล่นได้2อย่างก็คือเราจะโฟกัสบอสให้ไม่จบๆไปเลยหรือเราจะ ค่อ
Should we get started?
ยๆเก็บ soul ก็ได้ถ้าใครรู้สึกว่าโหมดเนี้ยมันยากแล้วไม่อยากเล่น บ่อยๆอ่ะเราแนะนำว่าเก็บ
Am I in?
soul มันจะดีกว่า นะก่อนนี้ก็แล้วแต่ว่ายังไง แล้วก็จะมี mechanic ที่เป็นถ้าเกิดตี ลอรีน่าไอตีไอเฮเซลตัวเนี้ยถ้าเราตีครบ5รอบบอสจะกางโล่ให้ทั้งศัตรูแล้วก็ทั้งเรา
I will continue my training.
เราแนะนำให้กด2อย่างก็คือกดก่อนที่บอสจะ ulti ให้หลอดตัวนี้เป็นตัว A ให้กดตีลูกน้องจนมีตัวไอ skill นี้ขึ้น buff อันนี้ขึ้น แล้วก็ จะเป็นกลางโล่จะได้แบบไม่โดนบอสซัดหน้านะจะไม่เจ็บมากแต่จริงๆไม่ค่อยแคร์หรอกไม่ต้องทำก็ได้แต่อีกทางเรื่องนึงก็คือกดตอนที่บอสใกล้จะตายแล้วเพราะว่าใกล้ตายเรากดไปมันก็จะช่วยให้ skill หนึ่งไปตอนที่เจอบอสเซรีนไม้ก็จะสู้ได้ง่ายขึ้นแต่จำเป็นไหมไม่จำเป็นนะตีนี้ไป โอ้ damage เวอร์มาก เนี่ยลอริน่า buff มา damage โคตรเจ๋ง
I will raise this flag for everyone.
เนี่ยพอมันเข้ามาปุ๊บ
All right,
รอบหน้ามันจะ ulti แล้ว เราก็สามารถตีเพื่อเอาโล่ได้แต่เราคิดว่าเราไม่ต้องตีก็ได้มั้ง
let's do this.
เราว่าไม่ต้องเก็บ soul หรอกมั้งเราว่าเราเก่าเกมพอ ไม่เป็นไรเราเก่าเกม เรา
This won't be an easy fight.
ยัดบอสเลยก่อน
I'm ready.
เนี่ยแล้วก็ตี ปุ๊บพอตีต้องตีเดียวนะจะได้เลข5เลข5ปุ๊บก็ได้โล่ทั้งเราทั้งศัตรู
What's the play here?
Flag of
แล้วเราก็ซัดหน้า
My spear will protect everyone.
ไม่เข้านะตีไม่เข้าตีหนึ่งไป
Don't disappoint me.
เราไม่รู้จะตีอะไรละเราก็ตีนี่ไป
Behold.
อ๋อเราลืมพูดเรื่องประสิทธิผลเลย
Is my
ใครจะทำ debuff ให้แบบไอ้นอช่วยก่อแตกได้อะประสิทธิผลต้องอยู่ที่160นะ
Please hurry.
ถ้าใครทำต่ำกว่า100มันจะไม่ได้ผล
Protect you.
แต่ไม่สำคัญหรอกตอนนี้เราทำไงได้บ้างเราคิดว่าเดี๋ยวเราเก็บ เลข1ก่อนดีกว่าเอาให้เลข1ขึ้นก่อนใกล้ขึ้นก่อน
The Order of the Shield does not back down.
นี่ตี บอสไป
I will pierce everything!
ตีแรงมาก damage เวอร์มาก
You're so slow. I won't just let you do whatever you want.
เลขเท่าไหร่ละ เลข 4 ละ
Let's fight together.
เลข4ถ้า เราตีบอสตอนนี้
If I must fight.
ถ้าเราตีเฮเซลตอนนี้เราได้โล่แต่เราคิดว่าบอสมันจะ skill 2บวกธงโอเคบวกธงไม่เป็นไรเราเอานี่ไป
I'm ready.
ตีไป
I will raise this flag
เลข 1ไม่มีต่อก่อนเข้าบอสไม่เป็นไรนะไม่ใช่ปัญหาขนาดนั้น
I will continue my training.
แต่แค่ถ้ามันมีมันก็จะง่ายกว่านิดหน่อย
Worry.
โอเค
Oh,
บอสฮิวนิดหน่อย
come on! What should I do next?
อยู่3ไหม3เก็บไว้ตาหน้าก็ได้มั้งเราว่าบอสมันคงไม่เป็นไรหรอก
All right, let's do this.
ตีให้ตายเลย
I hope you're ready.
Let's fight together! The spirit of a commander.
ตายละมาถึงบอสละ บอสเป็นไงบ้างก็ บอสหน้าซื่อๆใสนะโอเคมีสเปซจริงนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีบอสเลยตอนนี้ตีบอสอย่างเดียวเลยนะโอกาสบอสอย่างเดียวเลย
Should we get started?
I'm ready.
ถ้าก่อแตกบ่อยก็จะเล่น ง่ายก่อแตกไม่บ่อยก็จะตีแตกหน่อยๆแต่
Could you give me something useful here?
ไม่เป็นปัญหาหรอก
You won't get what you want.
The Order of the Shield does not back down.
เพราะทีม นี้มันไม่มีทีมที่โอกาสให้ตีบึมโอกาสตีบึมน่าจะมีแค่อย่างเดียวคือคริสตี้กด skill 3แต่ถ้าเราไม่กดเล่นๆมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า skill 3มันไม่จำเป็นต้องใช้นะโอเคแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้คริสตี้มาโยยูลูกน้องได้ให้มันได้ง่ายขึ้นประสิทธิผล160เหมือนกันแต่เราไม่ต้องทำหรอกไม่จำเป็นนะตีไป
Feel my light
โซเราจะไม่กดเลยนะเราจะ เก็บ soul ให้ลาสอย่างเดียวเลยเพราะลาสคือคนเดียวที่จะใช้
in the void of my
soul แล้วคุ้มค่าที่สุด ตีไป ตีไป
Don't disappoint me.
แล้วก็ตี บอสไป
Over here. Let's fight together.
เนี่ยแล้วคิดไอ้ลอริน่าถ้าเกิดว่าใครเปลี่ยนคลา สมามันจะมีเป็นโอกาสดูโอเพิ่มเป็น
I'll protect you.
30% เวลาตีเดียวอย่างเงี้ยโอกาสดูโอมันจะเยอะกว่าตัวอื่นไปปกติอันนี้เราว่า buff มาดีมากๆ อ่ะเรายัดไปเลย
I hope you're ready.
โอเคก็แตกได้ละน่าจะไวขึ้นเยอะ
My spear will protect everyone.
อ่ะ ตีไป ตีไม่โดน
Ha!
อ่ะอันนี้เราไม่แรงมากเพราะว่า มัน
Play here.
ยังไม่บิวไม่สุดบิวแบบขอไปทีนะ โอ้ยอย่าตีไอ้น็อต สงสารไอ้น็อตด้วยหุ่นเจ๊งไป
Are you ignoring my warning?
แล้วรอบนึงจะให้เจ๊งอีกรอบเหรอ
If I must fight,
กด soul ไม่ได้ก็ไม่ต้องกดนะกด skill 1หรือ skill 3เอาเลย
this won't be an easy fight.
Let's fight together. I will continue my training.
โอเคตีไป เรื่อยๆนะถ้าเกิดว่าเลือดต่ำกว่า 50% เนี่ยแนะนำให้นับเลือดบอสแล้วเพราะว่าตอนนี้บอสจะมี mechanic phase ที่ 2 เป็น phase ตอน 40% นับเลือดบอสยังไงก็ถ้าเกิดว่านี่เป็น 50 ก็นับไปถอยไป 2 ช่องก็จะเป็น 40% หรือถ้านับไม่เจอฮอตมันจาง แล้วก็นับจากตรงนี้เลยไอ้ตรงที่เป็นขีดเนี่ยมันคือ 25% ก็เป็น 25 30 35 40 แปลว่าตอนนี้อีก 1 หลอดบอสก็จะเข้า phase ละเข้า phase แล้วมันจะเป็นไงบ้างลูกน้อง2ตัวนี้จะกด skill ไม่โจมตีมันจะแทง2รอบทุกครั้งที่มีคนกด skill ไม่โจมตีเนี่ยบอสจะแทง1รอบแต่พอลูกน้องกด skill ไม่โจมตีมาของฝั่งศัตรูด้วยบอสก็แทงฟรี2รอบพอมันแทงฟรี2รอบแล้วเนี่ยมันแทงใส่ใครมันแทงใส่คนตามกฎอันนี้ก็คือจะมีเป็น1 2 3ถ้าเกิดเราตีบอสมันจะเปลี่ยนเลขเป็นเลข1เป็นเลข2ตีอีกรอบก็เปลี่ยน2เป็น3ในแบบนี้วนไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราตีแล้วมันเป็น ก่อนที่เข้า phase 40อะมันเป็นเลขอะไรมันก็แทงตามกฎอันนี้ถ้าเป็นเลข1ก็แทงตัว damage 2รอบซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นปกติถือว่าตีแตกนะแต่ถ้าเป็นกรณีลอริน่าไม่เป็นไรเพราะว่าลอริน่ามีเป็นการ damage 35% เราทำได้ที่200แล้วมันไม่ตายแล้วมันก็มีแชร์ damage จากออเรสของลาร์ดอีกและมี barrier จากลาร์ดด้วยทำให้มันยิ่งตายโคตรยากใครมีไอ้คริสตี้เปลี่ยนคลาสอะง่ายกว่าเดิมอีกเพราะว่าแชร์ damage บวกกับ buff defense ให้อีกก็ยิ่งจะถึกเข้าไปอีกนั่นก็เนี้ยถ้าเกิดเป็นเลข1ถือว่าโอเคเลข2ถือว่าอันตรายไหมเราถือว่าเสี่ยงแต่ว่าไม่เสี่ยงมากขนาดนั้นเพราะว่ามันคือแทงสุ่มทุกคนเลยมันอาจจะแทงอีกไอนอตหนึ่งรอบแทงคิตตี้หนึ่งรอบก็อาจจะไม่เป็นไรแต่แบบแทงไอนอตสองรอบอันนี้อาจจะตีแตกได้เพราะมันก็ตายอ่ะแต่ก็อาจจะไม่ fail หรอกแต่ก็อาจจะทำให้เล่นยากขึ้นนิดหน่อยแล้วก็พอเป็นเลข3ก็จะแทงคนที่เลือดเยอะสุดก็แทงลาดอย่างที่บอกมันแทงเลือดเยอะสุดลาดคงไม่ตายหรอกถ้าเราบิวลาดมันถึกพอนะแล้วก็จะมีเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงคือถ้าเกิดว่าบอสมันเข้า phase แล้วอ่ะมันจะมีเป็นไอ้ buff อันนี้ให้ทุกคนเลยก็คือจะเป็น buff เนี่ยก็คือเมื่อเริ่ม turn ของฮาริมิจะฟื้นฟูเลือดทำให้ไอ้ เซรินไม้เนี่ย heal ทุกครั้งที่เข้า turn และอันนี้จะอันตรายมากแต่ก็ไม่อันตรายมากเกินไปถ้าเกิดว่าลอริน่าเราบิวแรงพอแล้วร้านยังดึงเกาะแตกได้อยู่อะไรประมาณนั้นถ้าเกิดว่าคนยังอยู่ครบ4คนเนี่ยก็จะค่อนข้างโอเคแล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากให้เตือนก็คือจะเป็น เมื่อเริ่ม turn จะลดเวลา buff ของศัตรู1 turn อันนี้ไม่สำคัญหรอกมันก็แค่ buff ดาบหายอ่ะมันก็ไม่สำคัญขนาดนั้นแต่เอาจริงๆก็จุดที่โหดจริงๆของบอสตัวนี้คือถ้าเกิดบอสยิ่งแทงบ่อยอ่ะมันจะเพิ่มทางโจมตี stack กันด้วยมันคือยิ่งแทงมันก็ยิ่งแรงอ่ะและพยายามหลีกเลี่ยง skill ที่มันแบบว่า ไม่โจมตีให้บ่อยที่สุดนะ ตีมาไม่แคร์ไม่เป็นไรไม่เครียดมากเนี่ย skill อันนี้หนึ่งรอบมาละ
Faster than lightning.
เห็นไหมอันนี้เลข2คือแดงสุ่ม แต่ไม่เป็นไรเราทนไหว
The Order of the Shield does not back down.
เดี๋ยวเราตี บอสเลยเดี๋ยวเราเข้า phase 40 เลย
Fight with me.
ตอนนี้เป็นเลข1นะ
Let's do this.
เรายังไม่แทงบอสเรากด skill อะไรเรา skill 3เดี๋ยว
No destiny can stop me!
ตัวมันหายเวลาบอสมันตีบอสมันหัก soul ด้วยเนี่ยถ้า เกิดใครเก็บ soul มันก็จะเล่นง่ายกว่า
What should I do next? They're over here. I'm ready.
เข้า phase 40 แล้วตอนนี้เป็นเลข1แปลว่าบอสจะแทงลอริน่าถ้าเป็นปกตินี่คือตีแตกแต่ว่านี่คือลอริน่าลอริน่าไม่เป็นไรเห็นไหมบอสแทง2รอบลอริน่าไม่ตายกาง
Go.
barrier ให้ด้วยแทง2รอบไม่ตาย กาง barrier ให้อีกเห็นไหม barrier โคตรหนา เดี๋ยวเราอธิบายให้สำหรับผู้เล่นใหม่กันเผื่อไม่รู้ว่าไอ้ barrier เนี้ยถ้าเกิดว่าใช้ตัวละครที่เป็น
Time to get serious.
damage limit ซึ่งลอริน่ามีเป็นการ damage 3รอบใช่ปะถ้าไอ้ barrier นี้มันลั่นอ่ะก็คือโดนตีไงก็ไม่ตายต้องโดนตีประมาณ 10-20 กว่ารอบอ่ะเพราะว่ามันนับเป็นเหมือนกับ max health ตอนนี้เป็นอยู่ประมาณ 500% อ่ะต้องตีให้หักที30อ่ะก็ตีแบบโคตรเยอะจนกว่าโล่จะแตกอ่ะก็คือไม่มีทางตายแน่นอนอ่ะโอเค แต่เดี๋ยว barrier มันก็หมดแหละ2 turn 3 turn
The spirit of a commander.
ก็ตีบอสไป
I will pierce everything!
เดี๋ยวต้องรอไอ้น็อต skill อันนั้นก่อน
Faster than lightning.
ไอ้น็อตมันเก็บ soul เพิ่มก่อนตอนนี้ ต้องรอ buff speed เอา soul ก่อนเพราะตอนนี้
Protect you.
soul ไม่ขึ้นเลยแต่บอส ulti ละ ulti ไม่หัก soul อะเออ ulti ไม่หัก soul skill เนี้ยหัก soul อาจจะไม่เป็นไรเรากดหนึ่งไป
Here.
ดึงตีเหมือนกัน
Let's fight together.
แล้วเราก็
What's the play here?
buff speed ละ
Your plans and your people?
พอ buff speed มันก็จะช่วย ให้มันวนไวขึ้น soul ก็จะได้ง่ายขึ้น skill 3ก็เนี่ยบอส heal ปะเข้ามา บอส heal เลย
I gave you a chance.
skill 3ก็คือกลาง barrier แต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่
It's too late to say sorry now.
เดี๋ยวตีไปเดี๋ยว barrier ก็ระเบิดโอ้โหมันซัดไอ้น็อตอย่าตีไอ้น็อตอย่าตีไอ้น็อตโอ้ยสงสารไอ้ น็อตด้วยโหไม่กอด
My spear will protect everyone.
ตีแต่ไอ้น็อต
Hey, coming. Don't disappoint me.
โอเค เราอย่า skill 3เลยเราว่าไม่คุ้ม ตีบอสไป
Should we get started?
แต่จริงๆเราคิดว่าไอ้น็อตตายไม่ใช่ปัญหาหรอก
I'm ready.
แต่ไม่ตายก็จะดีกว่านะ
Am I in?
ตีไป กดไป
The Order of the Shield does not back down.
3ยัง ค่อยตีไป พอปรับมาใหม่เราคิดว่าลอริน่ามันแบกเกินเนี่ยมัน
Go.
คือไอ้อย่างเงี้ยปกติมันจะแย่มากก็คือสถานการณ์ที่แย่ที่สุดละแทงใส่ตัว damage เนี่ยแต่พอเป็นลอริน่ามันโดนตีไม่ตายมันก็ง่ายอ่ะ
Let's fight together.
เนี่ยขอแค่แบบให้เกราะแตกติดบ่อยๆก็พอละพอเกราะแตกติดบ่อยๆมันก็จะ
Continue my training.
ทำ damage แรงพอ
All enemies will fall to my spear.
พอตาย แล้ว
Could you give me something useful?
Get in and Here I go.
ดึงผิดคนฮัลโหล
I won't just let you do whatever you want.
ไม่ดึงเรียบร้อย
I'll protect you.
ไม่ต้องกด soul ละบอสจะตาย ละ
I hope you're ready.
โป๊ะ
I'm ready.
เรียบร้อยเนี่ยถ้าเกิดว่า turn นี้ก็คืออยากกด skill 3คิตตี้ก็พอละโอเคก็เรียบร้อยแล้วกับ Abyss 102ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรหรือสงสัยก็คอมเมนต์มาได้นะแต่เราคิดว่าของทีมนี้น่าจะเป็นทีมที่ผ่านง่ายสุดละเราคิดว่าชั้นนี้กดมือง่ายกว่า auto เยอะอย่าไปหาทีม auto เลยเอาเล่นทีมอย่างเงี้ยง่ายกว่าเดี๋ยวถ้าเล่นทีมอย่างงี้เราคิดว่า105 100 100กว่าๆก็คงใช้ทีมประมาณนี้แหละก็ผ่านได้หลายชั้นเลยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ